นี่คือกระเป๋าเดินทาง แล้วเอาไปรดน้ำทำไม กระเป๋าเดินทางที่นั่งได้ เดี๋ยวเดือนหน้าลุงจะไปจีนก็เลยต้องสอยกระเป๋าเดินทางมาใช้งาน กระเป๋าที่ลุงจะใช้คือต้องถูกและทนนี่เอามานั่งได้เลย ล้อจะต้องลื่นแล้วก็หมุนได้ 360 องศา นี่ติ้วเลย ลุงต้องเลือกแบบล้อดีๆ แล้วก็ลื่นๆ เพราะว่าลุงต้องเข็นเยอะ ไปครั้งนี้นี่ย้ายหลายโรงแรมเลย และที่สำคัญอีกอย่างคือต้องไม่มีซิป เห็นในคลิปใช้ปากกาจิ้มซิปแล้วสะเทือนใจ กระเป๋ารุ่นนี้เป็นแบบตัวล็อก 3 จุด เปิดมาด้านในก็เหมือนกระเป๋าทั่วไปนี่แหละ มีดีไซน์จุกจิกไว้แขวนของได้ด้วย ขอบเฟรมทำจากอลูมิเนียมน้ำหนักเบาแข็งแรง มียางกันน้ำไว้รอบกระเป๋าเลยนะ ไอ้ยางกันน้ำเนี่ยเขาเอาไว้กันละอองน้ำกันแบบน้ำเล็กๆ น้อยๆอ่ะ ไม่ใช่กันน้ำแล้วเอาไปวางตากฝนแบบนี้ มา เดี๋ยวเปิดข้างในให้ดู นั่นชุ่มเลย มันกันน้ำได้นิดหน่อยอย่าเอาไปตากฝน สวย ทน แข็งแรงดูดี ใครชอบแบบนี้จิ้มตะกร้าโลด